สนุกเล่น Podcast กลับมาแล้วครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องราวชวนขนหัวลุกจากพิพิธภัณฑ์ต่างๆ ที่ที่ซึ่งเก็บรวบรวมของโบราณมาจัดแสดงเอาไว้ และไม่น่าแปลกใจเลย ถ้าสถานที่เหล่านี้จะมีเรื่องราวชวนขนหัวลุก จะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปรับฟังกันได้เลยครับ หนึ่ง British Museum ตั้งอยู่ในกรุงลอนดอน ที่นอกจากจะเป็นสถานที่ที่เก็บรักษาสมบัติทางวัฒนธรรมของโลกเอาไว้มากมายแล้วนั้น ยังเป็นสถานที่ที่มีผู้พบเจอปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติอยู่บ่อยครั้ง ไม่ว่าจะเป็นประติมากรรมไม้สลักรูปสุนัขคองโก จากศตวรรษที่ สิบเก้า ที่สามารถดลบันดาลให้สัญญาณเตือนไฟไหม้ดังขึ้น ปล่องบันไดอาถรรพ์ที่มีรูปสลักหญิงสาว บนหินอ่อนคอยร่ำไห้ หรือพลังงานลึกลับจากเทวรูปเซกเมต เทพีอียิปต์โบราณ ที่ทำให้ทั้งทีมงานและผู้เข้าเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ ต้องรู้สึกขนหัวลุกกันอยู่บ่อยครั้ง หลายคนเชื่อว่าดวงวิญญาณเหล่านี้ไม่ค่อยพอใจมากนัก ที่พวกเขาถูกย้ายถิ่นฐาน ให้มาอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแคบๆภายในพิพิธภัณฑ์ แทนที่จะเป็นสถานที่ดั้งเดิม ที่พวกเขาถูกสร้างขึ้นมา เพื่อใช้ประกอบในพิธีกรรมตามความเชื่อในท้องถิ่น สอง มุงมิวเซียม ตั้งอยู่ในกรุงออสโล ประเทศนอร์เวย์ เป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะ ที่สร้างขึ้นเพื่ออุทิศให้กับศิลปินเอ็กเพรสชันนิสต์ชื่อดัง อย่างเอ็ดวาร์ดมุง ไม่ใช่แค่ภาพสกรีมันโด่งดังเท่านั้น ศิลปินยังได้หยิบยกการเอาแสดงสีหน้าที่หวาดกลัวสุดขีดของมนุษย์ มาเป็นตัวเอกของงานจิตรกรรมของเขา ในผลงานที่ชื่อว่า The Dead Mother ที่เขาวาดไว้เมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า เขาวาดภาพของเด็กหญิงที่กำลังกรีดร้องอย่างสุดเสียง ด้านหลังเป็นเตียงของแม่ผู้ล่วงลับ ซึ่งว่ากันว่าเขาได้รับแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ภาพนี้มาจากความทรงจำในวัยเด็ก ที่เขาจะต้องเสียแม่และพี่น้องไป จากอาการป่วยด้วยวัณโรค เรื่องราวชวนขนหัวลุก คือหลายคนพูดตรงกันว่า ในขณะที่กำลังยืนชมภาพจิตรกรรมชิ้นนี้อยู่ พวกเขามักจะได้ยินเสียงกรอบแกรบของผ้าปูเตียง เวลาที่เข้าใกล้ภาพดังกล่าว แถมยังรู้สึกถึงสายตาของเด็กผู้หญิงในรูป ที่ขยับตามพวกเขาไปทั่วทุกมุมห้อง และยิ่งไปกว่านั้น ในบางครั้งก็มีคนมาเล่าว่า เธอได้หายออกไปจากรูป ทำให้คนที่เข้ามาเยี่ยมชม ขนหัวลุกไปตามๆกันเลยทีเดียว สาม Cleveland Art Museum ตั้งอยู่ในรัฐโอไฮโอ ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้ชื่อว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ผีสิงที่มีผู้พบเห็นสิ่งลี้ลับจนเป็นเรื่องปกติ ตั้งแต่การปรากฏตัวของวิลเลียม แมทธิวสัน มิลลิเคน อดีตผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์ ที่คอยเดินไปเดินมาภายในส่วนที่เก่าแก่ที่สุดของอาคาร ไปจนถึงการพบเห็นชายหนุ่มในภาพจิตรกรรม ที่มักจะออกมานั่งจ้องมองภาพวาดของตัวเอง ให้ผู้เข้าเยี่ยมชมพบเจออยู่บ่อยครั้ง แต่ที่พีคที่สุดเห็นจะเป็นเหตุการณ์ในปี สองพันสิบห้า ก่อนการจัดแสดงนิทรรศการ ที่ทางทีมงานพิพิธภัณฑ์ ต่างลงความเห็นตรงกันว่า พวกเขาเจอดีเข้าให้แล้ว เพราะในขณะที่พวกเขากำลังติดตั้งผลงานของศิลปินชั้นครูอย่างโมเน่และมาทิสอยู่นั้น พวกเขาก็เหลือบไปเห็นชายชรา เขายาวเฟื้อย พร้อมหมวกคู่กายอันเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวของจิตรกรผู้ล่วงลับ กำลังยืนดูพวกเขาจากบนระเบียง แต่ถ้ามีเพียงคำพูด ก็กลัวว่าจะไม่มีคนเชื่อ ผู้อำนวยด้านการออกแบบและสถาปัตยกรรม จึงได้ถ่ายภาพเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน ซึ่งถ้าให้พูดกันตามความจริง ชายแก่ในภาพก็ดูเหมือนหลุดออกมาจากภาพถ่ายในอดีตของโมเน่จริงๆ แต่ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นเพียงเรื่องบังเอิญที่มีใครสักคนเดินเข้ามาในพิพิธภัณฑ์ช่วงเวลานั้น สี่ Louvre Museum ตั้งอยู่ในประเทศฝรั่งเศส บางคนอาจเคยได้ยินมาบ้างแล้วว่า ในช่วงศตวรรษที่ สิบสอง พื้นที่ที่ปัจจุบันถูกเรียกว่าพิพิธภัณฑ์ลูฟร์มิวเซียม เคยทำหน้าที่เป็นป้อมปราการในยามศึกมาก่อน และแน่นอนว่าสถานที่แห่งนี้ย่อมเคยผ่านเหตุการณ์นองเลือด ที่มาพร้อมกับตำนานเรื่องเล่าสยองขวัญมากมายนับไม่ถ้วน หนึ่งในนั้นคือเรื่องของแจ็คเดอะสกินเนอร์ คนขายเนื้อคนสนิทของพระราชินีแคทเธอรีน เดอเมดิซี ในช่วงศตวรรษที่ สิบหก ที่ภายหลังถูกพระราชินีสั่งประหารชีวิต เหตุเพราะเขารู้เรื่องมากเกินไป อาจเป็นภัยต่อราชวงศ์ในภายหลัง ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา วิญญาณของเขาก็คอยออกมาหลอกหลอนพระราชินี และเหล่าวงศาคณาญาติอยู่ร่ำไป เขามักจะปรากฏตัวในชุดสีแดงอยู่เสมอ มีเรื่องเล่าว่า แม้แต่นโปเลียนผู้ยิ่งใหญ่ ก็ยังหนีเรดแมนไม่พ้น โดยนโปเลียนเคยพบเจอกับดวงวิญญาณของเขาแล้ว ในช่วงปี หนึ่งพันแป ปดร้อยสิบห้า และถ้าใครอยากสัมผัสประสบการณ์หลอน ก็ต้องลองไปโฉบแถวแถวอาคารพิพิธภัณฑ์ดู รวมไปถึงสวนใกล้ๆ เพราะนั่นคือสถานที่ที่มีคนพบเห็นเขาบ่อยมากที่สุด ห้า Smithsonian Institution ประเทศสหรัฐอเมริกา แม้จะเสียชีวิตและถูกฝังเอาไว้ที่กรุงเจนีวา มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้า แต่อีก เจ็ดสิบห้า ปีให้หลัง ร่างของผู้ก่อตั้งอย่างเจมส์สมิธสันก็ถูกเคลื่อนย้ายมาฝังที่สหรัฐอเมริกา ภายในพื้นที่ของสถาบันที่เขาเป็นผู้สนับสนุนหลักในการสร้างอีกครั้ง ซึ่งนี่เองอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้หลายๆคนได้มีโอกาสพบเห็นวิญญาณของเขาคอยเดินสอดส่องไปทั่วอาณาบริเวณ นอกจากนี้ยังมีทีมงานและผู้เข้าชมอีกหลายคน บอกว่าพวกเขาได้พบเจอประสบการณ์แปลกๆภายในสถานที่แห่งนี้อีกหลายครั้งหลายครา ตั้งแต่การปรากฏตัวของภัณฑารักษ์คนแรกของพิพิธภัณฑ์ ไปจนถึงการพบเห็นนักบรรพชีวินวิทยาชื่อดังในอดีต ที่เคยอาศัยและตายอยู่ที่นี่ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก หก Metropolitan Museum of Art สหรัฐอเมริกา มีเรื่องราวสุดหลอนมากมาย จนทำให้มีหมอผีอดทนไม่ไหว เลยต้องขอแวะมาล่าท้าผี โดยอุปกรณ์ตรวจจับวิญญาณสุดไฮเทคอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งหมอผีเหล่านั้นก็ต่างฟันธงแล้วว่า ที่แห่งนี้มีผีอยู่จริงๆ โดยเฉพาะบริเวณปีกประติมากรรม และศิลปะตกแต่งยุโรป ที่พวกเขาสามารถสัมผัสได้ถึงพลังงานลี้ลับ ในระหว่างภารกิจล่าท้าผีในปี สองพันสิบสาม เรื่องยังไม่จบอยู่แค่นั้น ยังมีอีกหลายคนพูดตรงกันว่า พวกเขามักจะเห็นวิญญาณของเด็กหญิงตัวน้อย คอยวิ่งเล่นอยู่ภายในบริเวณของศูนย์ศึกษาศิลปะแห่งนี้ พร้อมกับส่งเสียงหัวเราะ เพิ่มบรรยากาศชวนขนหัวลุกแบบทวีคูณขึ้นไปอีกด้วย เจ็ด มหาวิทยาลัยศิลปากรวังท่าพระ ก่อนที่จะมาเป็นมหาวิทยาลัยในปัจจุบันนี้ พื้นที่วังท่าพระ เดิมเป็นที่พำนักของเหล่าเจ้านาย มาหลายยุคหลายสมัย ถูกสร้างขึ้นครั้งแรกตั้งแต่ยุครัชกาลที่หนึ่ง และขึ้นชื่อว่าผีดุมาตั้งแต่อดีต เรื่องราวชวนขนหัวลุก มีหลักฐานยืนยันประกอบเรื่องเล่าอยู่มากมาย เรื่องที่ออกจะโด่งดังที่สุด คือเรื่องเล่าการถ่ายทำหนังในปี สองพันห้ ห้าร้อยสามสิบเอ็ด เรื่องกลิ่นสีและกาวแป้ง ซึ่งเหตุการณ์ที่น่าพิศวงที่ว่านั้นก็คือ การถ่ายภาพติดบุคคลปริศนา ในฉากสุดท้ายของหนังที่ไปถ่ายทำกันบริเวณลานศิลป์วีรศรี โดยที่ทั้งนักแสดงและแม้แต่บุคลากรของมหาวิทยาลัย ก็ไม่เคยพบเห็นชายคนนี้มาก่อน ทั้งก่อนการถ่ายทำและระหว่างถ่ายทำ พวกเขาเพิ่งมาสังเกตเห็นในขั้นตอนการตัดต่อแล้วนั่นเอง ที่พีคยิ่งไปกว่านั้นก็คือ ชายคนดังกล่าวมีลักษณะคล้ายกับโครงกระดูกที่นักศึกษาศิลปะในมหาวิทยาลัย ใช้ศึกษาร่างกายของมนุษย์นั่นเอง แปด ไฟแกเทนแกลเลอรี่ สหรัฐอเมริกา แม้เรื่องราวสยองขวัญจะไม่ได้เกิดขึ้นภายในหอศิลป์แบบที่อื่น เพราะภาพ The Hand Resist Him ที่ศิลปินบิล สโตนแฮมวาดไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง นั้น ได้สร้างชื่อเสียงอันโด่งดังระดับไวรัลไปในโลกอินเทอร์เน็ต จากการปรากฏตัวในการโพสต์ขายของในเว็บ eBay ที่ประกาศอย่างตรงไปตรงมาว่า นี่คือภาพจิตรกรรมผีสิง พร้อมแนบคลิปวิดีโอแสดงภาพของเด็กชายตัวน้อยๆ ที่ค่อยๆคลานออกมาจากภาพวาดดังกล่าว แต่ถึงอย่างนั้น ภาพวาดนี้ก็ไม่ได้เพิ่งสร้างเรื่องราวชวนขนหัวลุกขึ้น แต่หากย้อนกลับไปตั้งแต่วันแรกที่มันถูกจัดแสดง ที่ไฟแกเทลแกลเลอรี่ในรัฐมิชิแกนสหรัฐอเมริกานั้น มันก็ถูกเชื่อว่า เป็นผู้อยู่เบื้องหลังความตายของเจ้าของหอศิลป์และนักวิจารณ์ศิลปะคนแรกที่ได้เขียนบทวิจารณ์ถึงมันอีกด้วย จบไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ